วงในเล่า มิสแกรนด์เมียนมามีอาการคล้ายผีเข้า สั่งเพื่อนนางงามกราบชุดค่ะ เหตุการณ์หลังเวทีประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญสำหรับผู้เข้าประกวดหลายคน โดยเฉพาะแทซูเยียนมิสแกรนด์เมียนมา สองพันยี่สิบสี่ ที่อาจรู้สึกผิดหวังเมื่อไม่ได้ตำแหน่งที่เธอหวังไว้ ล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีดราม่าเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เมื่อวงในได้ออกมาเล่าวีรกรรมของมิสแกรนด์เมียนมาว่าตอนแรกเลยคนเดินผ่านชุดนางปุ๊บนางตาแข็งเลย แล้วก็เริ่มพูดภาษา ตาแข็ง เริ่มพูดภาษาพิเศษเลยค่ะ ทีมงานซึ่งเป็นผู้ใหญ่ของกอง เป็นคนที่มีอำนาจในกอง รองรองมาจากบอสณวัฒน์ เป็นคนที่ทุกคนในกองต้องไหว้ เขาเดินไปเพื่อที่จะขอโทษเองก่อน เขาบอกว่า โอเค เดี๋ยวฉันกราบเอง เพราะว่าเขาไม่อยากจะไปดึงนางงามคนอื่นมากราบ แล้วนางไม่ยอม พี่ผู้ใหญ่คนนั้นเลยต้องเดินไปเรียกโบลิเวียกับรัสเซียมาจริงๆ เพื่อขอโทษค่ะ